สวัสดีครับทุกๆคนที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมาวาดภาพ เป็นภาพ วิวซึ่งมีภูเขาหิมะและก็ มีทิวต้นสนนะครับ ซึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้ ในวันนี้ก็มี ปากกาซึ่ง วาดเป็นลายเส้น แล้วก็มีสีไม้ แล้วก็สีไม้ระบายน้ำนะครับ ก็เริ่มต้นก็จะใช้ปากการ่างเป็นลายเส้น เป็นทิวต้นสนนะครับ ก็ ตวัดเป็นลายเส้นเบาๆก่อน เพื่อร่างเป็น รูปร่างต่างๆไม่ว่าจะเป็นภูเขาน้ำแข็งหรือว่าทิวต้นสน หลังจากนั้นก็ใช้ สีเขียว ลงต้นสนตามที่เราร่างไว้ ครั้งนี้ก็จะใช้สีเขียวเข้มแล้วก็ตามด้วย สีน้ำเงิน เพื่อต้องการให้ ต้นสนเนี่ยมันมี ความเป็นเงา ไม่มีความสว่างมาก จะให้สว่างในระยะหน้านะครับ ก็ลงสีเขียวให้หมดหลังจากนั้นก็ ใช้สีน้ำเงินมาลงทับ เพื่อให้มันมีความเข้ม ไกลๆก็อาจจะใช้สีน้ำเงินเนี่ยลงเป็นต้นสนที่ไม่โดดเด่นมากนัก ระยะหน้าก็ลงเป็นสีเขียวที่มีความเข้มให้มาก นะครับ ต่อไปต้องการให้เข้มอีกก็เอาสีดำมา ลงทับอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้มันมี ความเงามากขึ้นเป็นเงามากขึ้น ส่วนระยะหน้าสุด ต้องให้มีความ ต้องให้การ ระยะหน้าสุดเนี่ยต้อง อยากให้มีความสว่างก็เลยใช้สีเขียวอ่อน แล้วก็ใส่เงาเพิ่มเข้าไปก็เป็นสีเขียวเข้ม จะเห็นได้ว่าระยะหน้ากับระยะกลางเนี่ยมันจะตัดกัน ก็คือใช้สีเขียวอ่อน สีเขียวเข้มแล้วก็ตามด้วยสีน้ำเงินซึ่งเป็นเงาด้านล่างของ พุ่มไม้ แล้วก็ใช้ สีดำ ไล่ระยะ ให้มันมีความเข้มอีกทีหนึ่ง ส่วนด้านหน้าเขาจะต้องการให้เป็นแม่น้ำ ก็ขอบตลิ่งก็เริ่มต้นจากการใช้สีน้ำตาลมา เกลี่ยเป็นขอบ ที่มีความ หนาขึ้นมาจากพื้นดิน แล้วก็ใช้สีดำเนี่ยมาทำเป็น เงา ต่อมาก็เอาสีไม้ระบายน้ำมาแล้วก็จะใช้ สี ฟ้าสองเฉดก็คือเป็นสีน้ำเงินเข้มกับสีฟ้า ก็มาทำเป็นภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ระยะ หน้า ก็ค่อยลง ที่เป็นเงาแล้วก็ที่เป็นแสงที่สีขาวก็จะเว้นไว้เพราะว่ามัน เป็นหิมะ ต้องการให้เกิดสีขาวก็เลยเว้นไว้ ส่วนด้านบนก็เป็นภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ไกลเข้าไปก็ใช้สีม่วงสองเฉดเหมือนกันก็คือสีม่วงที่เข้มแล้วก็อ่อน เหมือนกันเลยก็ลงในส่วนที่เฉพาะที่เป็น เงาอย่างเดียวส่วนเราก็เว้นขาวไว้ แล้วก็ใช้สีม่วงอ่อนเกลี่ย ต่อมาก็เป็นท้องฟ้าก็จะใช้สีฟ้า สีน้ำเงินเข้ม แล้วก็ใช้สีฟ้าเว้นก้อนเมฆไว้เหมือนเดิม ด้านล่างก้อนเมฆก็จะใช้สีเทา ตวัดเพื่อให้เป็นเงาของก้อนเมฆ ส่วนด้านล่างก็จะใช้สีเขียวลงเป็นเงาบางๆของทิวสน แล้วก็เอาสีท้องฟ้าดึงลงมา เกลี่ย เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมน้ำมาแล้วก็ใช้พู่กัน ค่อยๆเกลี่ย ทิว ภูเขาน้ำแข็ง ครั้งนี้จะใช้ผ้ามาเช็ดพู่กันเพื่อ หาเว้นสีขาวไว้ไม่ให้สีมันเกลื่อนจนเกินไป เช็ด แล้วก็ค่อยเกลี่ยต่อไปก็เป็นก้อนเมฆ แล้วก็ท้องฟ้า สีไม้ระบายน้ำเพื่อมันโดนน้ำเนี่ยมันก็จะ มีความเข้มมากขึ้น ต่อไปก็เกลี่ยในส่วนของภูเขา แล้วก็ลงมาเกลี่ย พื้นน้ำ สีก็จะแตกตัวเข้าหากัน พอใจแล้วก็ลอกเทปออกก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม ใครมี ข้อความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับก็ขอขอบคุณ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ